คือเป็นเครื่องมือที่สั้นง่ายไม่ต้องจำอะไรมากที่เอาไปใช้ในงานการสอนหรือว่าการโค้ชการ์ด Seven Wonder Card เนี่ยค่ะจะทำให้คุณนะคะสามารถที่จะทำงานง่ายขึ้น สวัสดีค่ะ ครูอ้อมนะคะ จากเพจครูอ้อมนักลงทุน Passive ค่ะ วันนี้ได้มา join class เรื่องของ Seven Wonder Card นะคะของโค้ชอาจารย์พี่เปิ้ลนะคะ จาก Napoleon Hill ค่ะ หลักสูตรนี้นะคะก็เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการอ่านไพ่ ของการ์ดนะคะ ซึ่งไพ่เนี้ยค่ะเราไม่ต้องจำอะไรมากเลย เพียงแค่เรารู้จักการตั้งคำถามค่ะสำหรับคนที่อยากจะค้นหาตัวเองก็สามารถที่จะใช้การ์ดนี้นะคะ ในการที่จะบอกถึงตัวตนของตัวเองได้ แล้วก็สามารถใช้การ์ดนี้นะคะ ในการช่วยเป็นเครื่องมือในการ coaching ด้วยนะคะ สิ่งที่ประทับใจในหลักสูตรนี้นะคะ ก็คือเป็นเครื่องมือที่สั้นง่ายมากนะคะ ใครก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ ซึ่งใช้ได้กับตัวเองด้วยนะคะ ในการที่จะตั้งเป้าหมายหรือถามคำถามเกี่ยวกับตัวเองให้ตัวเองได้รู้จักตัวตนของตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วการ์ดตัวนี้ค่ะก็ยังสามารถที่จะเอาไปช่วยกับการทำการเรียนการสอนได้อีกด้วยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้เครื่องมือที่เอาไปใช้ในงานการสอนหรือว่าการโค้ชนะคะ รับรองว่าการ์ด Seven Wonder Card เนี่ยค่ะจะทำให้คุณนะคะสามารถที่จะทำงานง่ายขึ้นค่ะ